นี่นะครับแผ่นแรกที่เส้นแรกนะครับเราจะติดเริ่มที่20เซนติเมตรนะครับ แถวที่2เราจะติด10เซนติเมตรนะครับ เพื่อให้ความหนาของตัวแฝกนะครับจะได้ดูหนาขึ้น แล้วหลังจากนั้น20เซนไปเรื่อยๆเลยครับ ทุกๆแถวเลยครับ20เซนขึ้นไปเรื่อยๆตั้งแต่แถว3ขึ้นไป แถวแรกนะครับ starter จะเริ่มต้นที่20เซนนะครับแถวที่2 10เซนครับแล้วหลังจากนั้น20ไปเรื่อยๆครับ